มึงกูเลิกกับแฟนอีกแล้วอ่ะ เอ้าโอ้โอ้นะเพื่อนเป็นไรมากไหมมึงอะ โจโจ้มันนอกใจกูอ่ะ กูคิดว่าจะไม่กลับไปคบมันอีกแล้วอ่ะ ดีแล้วที่ออกมานะ มันทำกับมึงไว้เหี้ยเกินใช่ไหมะ จริง ๆ ก็อยากให้มันเลิกกับมึงมานานแล้วล่ะนะ ขีนดิ ส่วนดิฉันเหรอคะ ก็เป็นหมาสิคะ พวกคุณเคยเป็นแบบผมไหม ที่เดินออกจากบ้านด้วยความมั่นใจ เพราะว่าวันนี้จะเรียนพละงั้นเหรอ แต่ที่ไหนได้พอไปถึงโรงเรียนก็เท่านั้นแหละ เว้ยได้ วันนี้ใส่ชุดนักเรียนเหรอวะ
เรื่องของเด็กที่น่าสนใจ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง
Oh my God!
ฉันคือคนที่จะเป็นราชาโจรสลัด
พ่อ ชักว่าวเป็นไหม
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
เจมส์จังกรอกน้ำเข้าตู้เย็นให้แม่หน่อยสิลูก แม่ครับ เกมนะมันหยุดไม่ได้ เพราะว่าเกมน้ำหมอบ้านน่ะเป็นเกมวางแผนแบบ real time อยากจะให้ผมหยุดมันมันก็หยุดไม่ได้หรอก You understand? โอ้โห เวลาอย่างนั้นเหรอหยุดได้สิสวัสดีเวลาเอ๋ยต้องหยุด ตอนนี้ไอ้แซมคือบอกให้ไปกรอกน้ำมา Oh my God, help me!